はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
วันนี้จะมาทำタコの柔らか煮ครับ
ค่ะ ซึ่งก็คือปลาหมึกยักษ์ตุ๋นนุ่มค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับ หนวดปลาหมึกยักษ์ต้ม จริงๆต้องใช้แบบดิบ แต่วันนี้จะใช้แบบต้มแล้ว ให้ทำตามที่บ้านได้ง่าย ต่อไปโชยุ วันนี้ผมใช้ทามาริโชยุ เป็นโชยุที่รสออกหวานหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็ใช้โชยุธรรมดาได้ครับ สาเก ฮอนมิริน น้ำตาล โซดา สำคัญครับ ทำให้ปลาหมึกนิ่ม สุดท้ายน้ำดื่มครับ เอาปลาหมึกต้มในหม้อใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปแล้วคลุมด้วยกระดาษอเนกประสงค์ แล้วก็แรปด้านบนอีกที ทำที่บ้านก็ใช้ฝาหม้อปิดก็ได้ แต่พยายามใช้ฝาที่ปิดสนิทนะครับ ตั้งไฟครับ ใช้ไฟกลางคนแรงจนเดือด เดือดแล้วเบาเป็นไฟอ่อน ต้มแบบนี้ห้าสิบนาที ครบห้าสิบนาทีแล้ว ใช้ไม้เสียบเช็คว่าทะลุไหม ความแข็งปลาหมึกแต่ละชิ้นไม่เท่ากัน ก็ปรับเวลาต้มเอาครับ ถ้ายังไม่ทันก็ปล่อยให้เย็น เก็บเข้าตู้เย็นครับ ผ่านไปหนึ่งคืนแล้ว หั่นขนาดพอดีคำ จัดจานกันครับ เรียบร้อยครับ タコの柔らか煮ได้แล้วครับ
โห
はい、どうぞ。
いただきます。สีเข้มเลย อืม อืม มันนุ่มอ่ะ
うん。
คือไม่เหมือนที่คิดไว้เลย ปกติทาโกะหมึกยักษ์มันต้องเหนียวใช่ไหม
うん。
แต่ว่าอันเนี้ยมันนุ่มแบบว่าเคี่ยวจนนุ่มเลยอะ
うん。
แต่ก็ไม่ได้นุ่มแบบนุ่มละลายในปากนะ เพราะว่ามันเป็นหมึกอะเนาะ มันก็ยังมี
うん。
texture ให้เคี้ยวอยู่ แต่แบบไม่เหนียวจนเคี้ยวไม่ออกอะไรเงี้ย อร่อย อร่อย แล้วก็ปรุงรสชาติออกมากำลังดีหวานเค็ม
うん。はい、いただきます。うん。うん、柔らかくできて美味しいね。
อืมอืมอืมคือจริงๆนกไม่ชอบกินทาโกะ
<laughs>
<laughs> ไม่ชอบกินหมึกยักษ์ไม่ทาโกะที่มันแบบอยู่บนซูชิอะไรเงี้ยไม่กินเพราะมันเหนียวใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่เหนียว
うん。あーうん。
อร่อย
まあなかなか料理屋さんとか行かないとね。
อืมそうだね
初めてでしょ、これも。
เออเพิ่งเคยกินครั้งแรก
オーケー ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะแล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเราแล้วก็ส่งการบ้านกันได้ที่เพจ Facebook Chef Sho นะคะ
ขอบคุณครับ
ありがとうございました。
ありがとうございました。バイバーイ。
บ๊ายบาย